สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้อมมาแชร์เคสอะไรให้เราฟังกันคะ
วันนี้เป็นเรื่องของอดีตคนเคยเป็นไตระยะที่2
อ่าคนเคยเป็นไตระยะที่สอง
ทีนี้วันนี้ที่เรียกปกติเห็นป้อมเนาะก็จะมากับไตระยะที่ 5แต่วันนี้รู้สึกว่าเคสเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนเลยที่เรียกว่าที่เราให้คำปรึกษาเนี่ยเรียกว่าเกิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
50% ที่เป็นเหมือนพี่คนนี้ พี่คนนี้ก็จะเป็นเคสของคนที่อายุ63เป็นผู้หญิงเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้63นี่คือเป็นวัยที่เกษียณแล้ว
ค่ะ
พอวัยเกษียณแล้วปุ๊บ นอกจากได้พักผ่อนแล้วมันจะมากับโรคภัยไข้เจ็บก็มาโรคครบชุดเลยนะ
ค่ะ อืม
คือความดัน
อืม
อันนี้จะเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกคือเรื่องของนอนไม่หลับเพราะความเครียด
อืม
ในสุขภาพของตัวเองเพราะว่าพอเวลาเข้าใจว่าตัวเองเป็นโรคไตแล้วเนี่ย
อืม ค่ะอืม
คนที่เขาไม่รู้ก็จะคิดว่ามันแย่มากอ่ะแล้วก็คือพี่คนนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับแล้วก็ต้องถอดทานยา
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็อย่างที่พี่บอกแล้วว่าการให้คำปรึกษาของป้อมเนี่ยป้อมจะเน้นที่เริ่มต้นที่ผลตรวจก่อน
อืม
เพราะถ้าเราไม่มีผลตรวจเราจะเริ่มต้นไม่ถูกเลยว่าเราอะยืนอยู่ณจุดไหน
ค่ะ
ก็เลยคุยอธิบายให้เขาเขาก็ส่งผลตรวจกลับมา
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เราพบก็คือว่าอ้าวคนเนี้ย ก่อนที่จะคุยกันเรื่องผลตรวจเนี่ย
ค่ะ
เราก็ถามข้อมูลเขาเขาก็จะบอกว่าตอนนี้คือทางบ้านเขาว่าเครียดมากเพราะว่าตัวเขาว่าน้ำหนักลงจนแบบว่าไปออกไปข้างนอกคนเดียวเนี่ยเขาจะเป็นห่วงเพราะว่าจะวูบ
อืม ค่ะอืม
ถามว่าเอ้าทำไมถึงวูบล่ะเขาบอกหนึ่งเขานอนไม่หลับ
อืม
สองคือเขาคุมอาหารเขาไม่กล้ากินอะไรเลย
อืม
ใช่กลัวว่ากินอะไรแล้วเดี๋ยวมันจะไปทำลายไตเพราะว่าเหมือนกับว่าคือเขาก็ไปหาความรู้แล้วก็ได้ยินคนนั้นพูดได้ยินคนนี้พูดว่ามันจะต้องอดคุมใช่
อืม อันนู้นกินไม่ได้อันนั้นกินไม่ได้อืม
ทีนี้โอเคเราก็ได้ข้อมูลว่าว่าเขาจะวูบบ่อยแล้วก็ผอมเกินไปนี่คือ feedback จากข้างว่าเฮ้ยแบบลดอาหารเกินไปแล้วนะประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม
พอได้ผลตรวจกลับมาเขาก็ส่งมาให้ดูเมื่อวันที่10
อืม
สิงหา
ค่ะ
ปีนี้แหละเนาะ
ค่ะ
เราก็ดูปรากฏว่าค่า BUN 16.40 นั่นหมายความว่าปกติ
อืม
เพราะว่าถ้าคนปกติคือไม่เกิน 20เขาคุณก็คือปกติคือไตสามารถขับของเสียได้อยู่ในเลนใช่ไหม
อืม ค่ะอืม
เราไปดูว่าค่าครีเอตินีน 0.81 0.81 ก็คือปกติเพราะว่ามันไม่ควรเกินเหลือของเสียเกิน
ใช่
1.2 ใช่ไหม
อืมค่ะ
ปรากฏว่าปกติไปดูค่า GFR
อืม
77.54 พี่อันนี้มันดีมากเลยนะสำหรับคนที่60อ่ะด้วยเราเปรียบกับเล้งเขาเรียกว่าเสื่อมตามวัยมันเป็นเรื่องปกติแล้วแต่60กว่าอยู่แค่นี้ก็ถือว่าคุณปกตินะ
ค่ะ อืม
อันนี้เราก็มาปรับ ปัญหาที่พบพี่ก็จะบอกว่านี่เราคุยกันแบบผู้ใหญ่คุยกันนะ
ค่ะ
ถ้าอันตรายป้อมก็จะบอกว่าอันตราย
อืม
แต่เคสของพี่ไม่อันตรายแต่ตัวที่มันอันตรายคือพี่กลัวเกินเหตุก็คุยว่า
ค่ะ
พี่คือคนปกตินะ
อ่า
วันนี้พี่อยากจะกินอะไรพี่กินได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าพอมาดูแล้วปัญหาที่เราจะต้องแก้คือหนึ่งเรื่องนอนไม่หลับ
ค่ะ
นอนไม่หลับเกิดจากอะไรพี่กลัวเกินเหตุ
อืม
จะกินไอ้นู่นก็กินไม่ได้พี่ดูสิพี่ป่วยคนหนึ่งทั้งบ้านป่วยหมดเลยเพราะนั้นเราต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนแล้วมันจะกินได้เหรอน้องป้อมเรา
อันนั้นก็กินไม่ได้อืม ใช่ อืม
ค่อยเริ่มถ้าเราไม่เริ่มเราก็จะแก้ไม่ได้
อืม
ทีนี้ตัวนี้พี่ก็เลยตั้งใจเอามาฝากเลยว่าตัวฟื้นไตปกติ
ค่ะ
คือเขาไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเขาก็ให้เราจัดเลย
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราจะเพิ่มคือสิ่งที่เขาอยากทานอยู่แล้วก็คืออูมิ2 ฮาร์ด1ซึ่งปกติ
ค่ะ ค่ะ ปกติอืม
ทีนี้ตัวนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งที่อยากจะให้ลองแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของนอนไม่หลับ
ค่ะ
แต่ว่าค่าของเสียเขาต้องไม่เกินเนาะ
อืมใช่ค่ะ
พอไม่เกินปุ๊บเราก็เสนอไปว่า
อืม
พี่ไม่ต้องกินยานะ
ค่ะ
แล้วพี่ทานเอ็กโซเลย
ค่ะ
ก็ไม่4 ทุ่มพี่ก็ปิดไฟอาบน้ำปะแป้งจำตัวเตรียมพร้อมนอนได้แล้วไม่ต้องดูโทรศัพท์ละ
อืม อืม
เชื่อไหมว่าเขาหลับสนิทตั้งแต่วันแรกซองแรกคืนแรกเลยนะ
โอ
อื้ ม
อันนี้คือป้อมยืนยันแต่ป้อมจะให้เขาถ่ายรูปมาแต่ว่าเขาอายเนาะ
อืม อืมค่ะค่ะอืม
เขาไม่ค่อยเราที่เขาสบายใจเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมอยากจะเพราะบอกกับเขาไปว่าสิ่งที่เขาได้ผลเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเขาสามารถแชร์ได้มันจะเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นได้เยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะตัวนี้แล้วก็สิ่งที่พี่เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวมีนสีแดง
อืม อืมแดงอืม
มีนสีแดงนี่คือจะช่วยเขาเรื่องของเม็ดเลือดเพิ่มและมีแรงใช่ไหม
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเราก็แก้ปัญหาได้2จุดก็คือเขาหลับโดยที่ไม่กินยาตั้งแต่วันแรกเขาบอกมา
อืม
อืม
ที่พี่ตั้งใจเอาเคสนี้มาเพราะว่าน้ำเสียงอ่ะที่เขาคุยกับเราวันแรกอ่ะ
ดีใจ
ใช่คือเขาดีใจแบบว่าเหมือนกับเขาขอความยืนยันว่าเขาคือคนปกติหรือไงหรือว่าเขาได้ยินว่าเราบอกว่าเขาเพราะเขารู้จักเรามานานแล้วใน
อืม
YouTube เขาก็มั่นใจเพราะเวลาเราคุยด้วยผลตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ก็พอผ่านไป2 เดือน ไอ้ที่เขาหลับวันแรกนี่เขาโทรมาบอกตั้งแต่คืนวันรุ่งขึ้นเนาะโอ้พี่หลับว่าพี่หลับสนิทเลย
อืม อื
พอหลับสนิทร่างกายได้พักผ่อนนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งว่ามันถึงได้ฟื้นได้เร็ว
ม ค่ะ ค่ะ
เรามาดูผลกันหลังจาก2 เดือน
อืม
2 เดือนผ่านไปครั้งแรกคือวันที่10 สิงหาเนาะ
ค่ะ
ครั้งนี้คือวันที่9 พย.เพิ่งผ่านมาเนี้ย
อืม ค่ะ
ปรากฏว่า
อืม
ค่าครีเอตินีนเขาก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ก็คือ 0.71 คือคนปกติ
ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากแต่ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นแบบ
อืม
หมองง ก็คือค่า GFR เพิ่มขึ้นมา 90.93 นั่นหมายความว่า
สามอืม โชว์ให้ดูหน่อยค่ะโชว์
อันนี้
อืม
โอเคโอเค
เดี๋ยวส่ง
ในจอนี้เขาแคปได้ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยว
ถ้าชัด
โอเคชัด
อันนี้คือเขาแบบว่าตอนที่เขาโทรมา
ค่ะ
เขาว่าดีใจแล้วนะน้ำเสียงเขาแต่เราอะ
อืม
เราดีใจยิ่งกว่าเหมือนถ้าเขาเป็นแม่เราอะไรเนี่ยเราก็จะแบบโหคืออ่ะแล้วพี่ก็เลยถามว่าแล้วหมองงไหมหมองงว่าคุณป้าไปทำอะไรมาแล้วคือเหมือนกับว่า
อืม อืม
คือผิวพรรณหน้าตาเขาสดใสอาจจะมีความสุขด้วยแหละเพราะว่าเขาไม่กลัวแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ทุกอย่างสดใสหมดเลย
อืมคลายความเครียดคลายความกังวลลงอืม
กินอะไรบ้างนะสองเดือนเนี้ย
มี
มีUMI 2 Heart 1 EXO 1 มิน1
ค่ะ
สี่ซองนี้ต่อวันเลยนะ
ชุด 5 ซอง
ห้าซองต่อวัน
ห้าสอง
ใช่ใช่
2 เดือน
แล้วแบบว่ามีเอ็กโซเนี่ย เขาชอบมากเขาก็บอกให้จัดแบบนี้
ค่ะ
เขาก็ชอบคืออะไรเหมือนกับคนนอนไม่หลับอ่ะแล้วคงเหมือนมันค้างมันมึนหรือประมาณเนี้ยแต่ที่เขาบอกมาคือน้ำเสียงเขาดีใจคือเขาบอกเขาหลับตั้งแต่ซองแรกเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ confirm อีกว่าลองดูสำหรับแก้ปัญหาเพราะถ้าร่างกายมันหลับอ่ะมันได้ฟื้นอ่ะเหมือนกับที่เราได้ train ความรู้มาเนาะร่างกายมันได้ฟื้นมันถึงได้ฟื้นเร็วขนาดนี้ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มไปบอกเพื่อนในกลุ่ม
อืม ค่ะ
เพราะว่าพอมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับทุกคนก็จะคิดถึงยานอนหลับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องใครก็รู้อยู่แล้วว่ากินยามันก็ทำให้ร่างกาย
อืมแย่ลง
แย่แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ได้วัดกันที่ความรู้สึก
ค่ะ
เราวัดกันที่ผลตรวจ
ค่ะ
แล้วผลตรวจคุณหมอก็เป็นคนเขียนซึ่ง
เราไม่ได้เขียน
พี่เป็นคนแค่แนะนำ เพราะไม่ได้เป็นคนเขียนผลตรวจทุกคนกลับไปหาคุณหมอที่ดูแลคุณเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยยืนยันว่า ถ้าคุณลองมาหมดแล้ว
อืม
ขอให้ลองตัวเจลอีกสักทางหนึ่งมันก็ไม่แปลกถูกไหมเพราะเราวัดผลกันที่ผลตรวจ
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอาความยินดีเนี้ยมาแชร์ให้ฟัง เผื่อว่าจะเป็นอีกแนวทางให้คุณเลือกเนาะแล้วก็ที่สำคัญแค่เด็ดแล้วดูดแล้วมันก็อร่อยมากเลย
ค่ะ ใช่เลย
นะคะ ก็วันนี้ขอแชร์แค่นี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ